สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ ปกติเราจะเห็นแบบฟ้าใสๆสี blue blue นะคะ ข้างหลังเรานะคะ แดงฉ่ำแบบนี้ เรียกว่าไม่ใช่ Red Bull นะคะ เอ็ม เอฟ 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 หนึ่งสองแปด นะคะ เมสซี่ฟูกุสันนะคะ อัดฟาง อัดใจ อัดเงิน อัดทอง ต้องขอบคุณลูกค้า จากจังหวัดกาญจนบุรีมากๆนะคะ ที่สั่งจองนะคะ ตามสภาพเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ เอ็ม เอฟ หนึ่งสองแปด คันนี้นะคะ น่าจะกว้างกว่า หนึ่งสองสี่ นะคะ ที่เราเห็นกันทั่วไป แต่เป็นดูใกล้ๆกันก่อนเลย แบบนี้นะคะเป็นฝรั่งเศสนะคะ และเป็นป้ายเหลืองนะคะ ย้ำนะคะ เก่านอกนะคะนำเข้าที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ นี่ค่ะสีเดิมๆของเขานะคะ เข้ามาสีเดิมๆมีการเช็คระบบแล้วก็ลองอัดนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันดูนะคะ ว่าลองอัดแปลว่ายังไงว่าต้องมั่นใจนะคะว่าเป๊ะปังอลังเวอร์ มัดทุกก้อนมัดจริงมัดจัง เราไปดูข้างในกันก่อนนิดนึง เหมือนคล้ายๆรถแทรคเตอร์เราเนาะ จะเปิดยังไงใครรู้บ้าง เชือกนะคะ จริงๆสามารถใส่ได้อีกสี่ก้อนเป็นหกก้อนเลยนะคะ นี่คือทดลองไปให้ใส่เชือกใหม่ของ ช.ด่านช้างไปเลยนะคะ แบบเออแป๊บนึงนะครับโอเค นี่คือสีเดิมเพราะฉะนั้นก็จะเห็นร่องรอยอารยธรรมนะคะ จากนอกที่มานะคะ ดูชุดมาชุดใจ หัวใจหลัก กริบมาก นี่คือสไตล์ เอ็ม เอฟ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสองสี่ หรือ หนึ่งสองแปด นะคะ ชุดมัดนี่คือตัวเดียวกันนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่า เป๊ะยังไงนะคะ เอ็ม เอฟ หนึ่งสองแปด ฝรั่งเศสป้ายเหลืองตัวจริงที่นี่ที่เดียวค่ะ เราใช้รถนะคะ แอล หนึ่งสองห้าห้า นะคะ เก่านอกญี่ปุ่นที่เช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แน่นอนว่ามา test ตัวรถด้วยนะคะว่าแน่นอนว่าพี่โดต้องใช้ได้นะคะ เครื่องดีขับเคลื่อนได้ปกติด้วยนะคะรื้อกันมาทีละชิ้นนะคะ ซึ่งมาต่อพ่วงกับตัวอัดฟางอย่างแมสซี่ที่เราเห็นนะคะ การสวยๆแบบนี้และมีป้ายเหลืองอย่างนี้คือแมสซี่ฝรั่งเศสและอยากจะบอกว่าคันนี้จะดูทรงใหญ่ๆหน่อยเพราะเขาคือหนึ่งสองแปดนะคะ โกยฟางนะคะ ฟางนี่คือฟางสดนะคะ ที่ซื้อมาจากเป็นก้อนๆมานะคะ แล้วก็คือมีการแกะแล้วก็คือมีการมัดต่อคำว่ามัดต่อนะคะ หมายถึงว่ามาลองอัดใหม่นะคะ ลองอัดใหม่นะคะ ไม่ใช่แค่ลองแค่ครั้งสองครั้งนะคะ ช่างเขาจะลองจนมั่นใจว่าเชือกมัดได้ปกตินะคะ ความยาวของก้อนมีการปรับได้นะคะ ความแน่นก็ปรับได้ด้วยเช่นกัน ตัวนี้เป็นไซส์ปกตินะคะ สี่สิบหก สามหกนะคะ ทีนี้ตัวอัดเงินอัดทองนะคะ ที่เป็น อัดฟางนะคะ เป็นเก่านอกตามสภาพนะคะ ซึ่งระบบทุกตัวนะคะ ต้องมีการเช็คนะคะ ทั้งหมดลองฟางทุกครั้งนะคะ ก่อนจะลองฟางนะคะ เขาก็จะมีการลองด้วยมือก่อน มือเสร็จปั๊บก็ลองด้วยรถแทรคเตอร์ แล้วก็มาลองฟางจริง ตัวฟางนะคะ ความสวยของก้อนนะคะ ก็จะมีปัจจัยด้วยอย่างเช่นความชื้นสัมผัสของอากาศนะคะ แล้วก็ว่าเป็นตามมากับตัวรถไหม แล้วเป็นฟางชนิดไหนด้วยนะคะ ชื้นมากหนาแน่นขนาดไหนด้วยนะคะ ที่ทำให้ตัวฟางแตกต่างกัน แต่อย่างบอกเลยว่าหนึ่งสองแปดนี่คือโกยเร็ว หมายถึงว่าอัดเร็วมากนะคะ อัดเร็วมากนี่ก็ขึ้นอยู่กับโกยของ ทีมช่างนะคะ หรือตามรถเหมือนกันนะคะ ที่ฟางจะออกมา แต่เห็นได้ว่าฟางเนี่ยมีการถูกอัดมาแล้ว ก็จะเห็นมีเป็นเศษๆเล็กๆออกมา นี่ก็คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ว่าฟางนะคะ ไม่เหมือนกันที่เวลาเราอัดในตามทุ่งตามไร่ตามสวนของพวกเรานั่นเอง โกยกันให้เห็นชัดๆ ลองกันอย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้ลองกันแค่รอบเดียวนะคะ ลองกันให้ชัวร์นะคะ ไม่ใช่แค่สองสามก้อนนะคะ มีหลายต้องเรียกว่าหลายครั้งนะคะ ให้เพื่อชัวร์นะคะว่าเชือกมัดแน่นอน ตัว เอ็ม เอฟ นะคะที่ประสบกันมาคือมาไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ทำปัญหาก็คือจะแบบพวกสะดุดรักสะดุดหินกันเนี่ยแหละค่ะ คือเชือกหมดเนาะก็เลยไม่ได้มัด อย่างว่านะคะ เชือกยาวก็มัดใจเราไม่ได้หรอกเนาะ นี่คือตามสภาพเก่านอกนะคะ เดิมๆ เป็นไงบ้างคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ tractor หรือเครื่องอัดฟางนะคะ แบบนี้นะคะ เรามีการทดลองให้ทุกท่านนะคะ และทุกคันเลยนะคะ ก่อนจากเรียนต้องเรียนแบบนี้ว่าตัวอย่างอัดฟางนะคะ ก่อนที่จะมาประกอบเป็นแบบนี้แล้วการทดลองนะคะ เขาก็จะมีการลองลอยก่อนนะคะ ก็คือลองด้วยมือ แล้วก็ลองด้วยรถ tractor และก็ลองอัดฟางจริงหรือฟางโกยอย่างที่เห็นกันไปนะคะ ในหลาย ๆ คลิปนะคะ รวมถึงคลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถเข้าไปที่ค่ายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะ ส่วนเพจอะไรจะเป็นชอด่านช้าง ขายอะไรรถไถฟอร์ดเครื่องอัดฟางนะคะ กิ่งกลางกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ คือฝ่ายอะไรนะคะ ส่วนฝ่ายฝ่ายขายนะคะจะเป็น ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า หก นะคะ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า หก แต่จะแบบยังไม่ชัวร์เงาเงาเบื่อเบื่อลอง rerun ใน YouTube ได้นะคะ แต่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้พวกเรานะคะ รับรองว่าเราก็จะมีคลิปออกมาให้เรื่อยๆนะคะ เป็นคลิปตัวแนะนำแต่แบบคลิปยาวจังเลยเงาเงาเบื่อเบื่อเข้า TikTok เราได้นะคะ ไอ จี เราก็มีนะคะ ยังไงก็อยากให้มาหาพวกเรานะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ยังไงต้องขอบคุณลูกค้าจากกาญจนบุรีมากๆนะคะ อัดเงินอัดทองเข้าบ้าน และก็ขอบคุณ เอฟ ซี และก็ทุกท่านที่ผ่านเข้ามา วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ มาชอด่านช้างแล้วนึกไม่ออกนะคะ ว่าจะทานข้าวที่ไหนนะคะ แนะนำเลยค่ะ ไร่ชมอินนะคะ ข้าวกลางวันก็มาได้นะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึง สองทุ่มนะคะ ครัวเราเปิดด้านในเลยค่ะ ไร่ชมอินรับรองว่าไม่ร้อนแน่ ส่วนตอนเย็นนะคะ แบบนี้บรรยากาศรำเลิศอาหารอย่างที่เห็นนะคะ พร้อมอย่างวันเสาร์นะคะ มีดนตรีสดให้ฟังด้วย เจอกันค่ะ ไร่ชมอิน